เฮ้ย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  อย่า โอ้โหย เยโดเมื่อกี้แม่งหืมช็อตสุดยอด โอ้โห โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้อยู่กับผมซันเดอร์วันนี้ผมก็ นะ <laughs> ไม่ต้องพูดชื่อเกมหรอก <laughs> นะทายประจำนะ เกมที่ทุกคนฮิตนะ ก็อยู่กับเกม Team Fortress สองนะ วันนี้ผมก็อยู่กับ map ที่นึกว่าจะเป็นเซิร์ฟคีแต่เข้ามาแม่งมันก็ไม่ใช่คีนะ โอ้ เข้ามาผมเห็นอะไรอันดับแรกรู้ไหมฮะผมเห็นพวกแม่งเราจะจำตี ก็สไนเนี่ยเป่ากระบาลไปตัวนึง <laughs> นะอย่างที่เห็นเมื่อกี้ เริ่มนี้อาจจะไม่มันหน่อยนะ ก็เอ่อ คิติคอล มันหายนะ ก็เลย นะครับ ก็ต้องไปเล่นแบบธรรมดานะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างนะ เพราะปกติเข้าเซิร์ฟนี้ทีไรนะคลิทุกทีทุกรอบ แล้วก็มันสไตล์ทุกรอบนะ อะไรใครมันเขียนกออะไรโอ้โอ้โห ยืนกันเป็นบอยแบนด์เลยชิบหาย โอ้ นะไม่มีสแกนด้วยใครยิงโอ้โห โอ้โหสามหนุ่ม สามหนุ่ม sniper ใจเย็นดิเพ่ แม่มึงยิงหายหมดโอ้ นี่มันเป็นการประชันสไนกันหรือว่าอะไรวะเนี่ย โอ้ยฝั่งนู้นมันขี้โกงมันมีหมอด้วยฮะ อะไรวะ โอ้ยโดนแล้วเว้ยโดนนะเว้ยโดนนะเว้ยไม่ใช่ว่าไม่โดนโดนนะเว้ย เออ ยังไม่ตกเว้ย ไม่ใช่ไม่ตกเดี๋ยวมันจะตก อีกไม่กี่วิ ไอ้อ้ว โอ้โห โอ้โหหน้ามึงมีแสงด้วยโอ้โหไม่ทำอะไรวะ โอ้โห ใช้สไลด์มันเหรอ อย่า ไม่เอา กูไม่เก่งสไนอย่ายุ่ง อืม ไข่บินมาอย่างกับซูเปอร์แมนโอ้ คือแบบเอ่อตอนเล่นสไนนะมันต้องแบบตื่นเต้นนะ ว่าใครแม่งจะโดนนะ โอ้โหมึงมาอีกกับบอยแบนด์โอ้โห ไหนไหนบอยแบนด์ sniper เดี๋ยวมึงโดน โอ้โห ไอ้บอยแบนด์ไอ้บอยแบนด์บอยแบนด์บอยแบนด์ ไอ้เหี้ยโอ้ มาตอนไหน เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ยเพื่อนแม่งตายกันโอ้ ผมเห็น ผมเห็น ผมเห็นไอ้อนุชั่วนะณจังหวะนี้ผมเห็นไอ้อนุชั่วนะ ใช่มันแน่ ชาร์จเต็มขนาดนี้ไม่โดนแม่งก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วแหละ เอ้ย เฮ้ยไม่โดน What the fuck เออ ผมก็ไม่ใช่เทพ sniper อะไร แต่คนมันแม่นเนอะ เอื้อ นะครับถ้าไปมามามันยิงผมได้รัวๆนี่ผมออกครับผมไม่สนนะ โอ้ย โกงมีหมอนี่วะ ที่โกงโอ้ไป ฟากฟาก ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้ไอ้เหี้ยกูเบอร์ มาดิ ผมก็ไม่อยากทำร้ายหมอ ลูกผู้ชายอ๋อนี่แหละ ใช่เขาไม่ทำร้ายหมอ ผมยังผมยังยืนหยัดในคำ โอ้โห โอ้โห เต็มหัวเลย เจ้ากระต่าย ชิปแล้วไง วางเปล่า เป็นสัญญาณบอกว่ากำลังมีคนซุ่มมองเราอยู่ มาสิมาสิ มาโดนวะ เฮ้ยกูเห็นตัวกูนี่นี่ มึงเดิน moonwalk มาด้วยโอ้โห มาดิมาดิ กูไม่เชื่อเป็นกู ยิงมัน ตายไหมเอ้ย เนาะ มานี่มานี่ โอ้ยโอ้ยไปไปไป มานี่ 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 ยิงมันดิเฮ้ยปัดโทโอ้ติ๊กกี้บอม เออ spy กูก็รู้แล้วมันเป็น spy มันไม่ยิงแล้วปัดโท เอ้ย ออกไปดิครับ งอ สวยสวยสวยงามช็อตเมื่อกี้สวยงามมาก ใครวะเนี่ย หัวแม่งแตก <laughs> ตีลังกาโอ้โห ตอนนี้ก็ทีมผมก็เริ่มได้เปรียบแล้วนะตอนนี้ผมคิวได้ประมาณยี่สิบสามตัวนะครับ เออหัวแตกเออ เอ๊ะอาจจะดูน่าเบื่อเปลี่ยนคลาสเล่นนั่งเนี่ย นี่เลยนี่เลย สปายของเรา รูปหล่อของเรานี่เอง <laughs> โอเค อืม อ๋อ ไม่เป็นไร
Oh my god, good job.
Good job แย่เขาชมใครวะ อ้าว
I know, I know.
ไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ด
I'm just trying to get
ตุ๊ด กูกลางทันหรอกปะโถเอ้ย ไหนละไอ้ตุ๊ดไอ้ ไอ้ตุ๊ด ไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดโอ้ยไอ้ตุ๊ดหนีไปได้ มาสิ โอ้ยผมเจอ
One, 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 one v one me, come on, come on, boy.
ว้า
Come on.
ไม่หนีไปได้
Oh my.
โอ้โห
What the heck? Yeah, literally. I wasn't even aiming at your back. I was aiming like in front of you. <laughs> Oh, oh, oh.
มันดิ กลัวเหรอ ว่ากลัวเหรอ ตายแล้ว
What the heck? <laughs> Jesus, what the heck is going on?
วน What the What the heck ไอ้วะ วนอยู่นั่นแหละ แฮกอยู่นั่นแหละ เอ้าผมติดไอ้ผมติดโดมิเนตไอ้บ้านี่ยังไงเนี่ยณตอนนี้กระสุนก็ไม่เหลือแล้ว
So many. Go.
เฮ้ย ขอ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 
I'm not gonna dead.
เฮ้ ย
No.
Nice hat, by the way.
เออ
I'm F two P.
สองนัดสุดท้าย
You're an F two P, not an, not free to play.
หนึ่งนัดสุดท้าย
Uh, F two P.
เจริญนะครับ
What I need is one. Oh, don't shoot me. Oh my god.
เฮ้ยเฮ้ย อืม ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ขอบใจสำหรับกระสุน
Oh, I thought you were an enemy.
โอ้โหใครจิ้ม
No.
บินเลยกำลังทักแชท
Sorry, sorry, sorry.
หวัดดี โอ้โหกลางทันเว้ย
It's me.
Oh my god! Another one.
That's not me.
บ่นอะไรนักหนาเดี๋ยวรู้ซะแล้ว
Oh dang you spy!
Oh no, spoil.
No spy กูนี่ไง spy จะยิงมึงแล้ว
I hate spies. <laughs> They're blue baby
เอ้
spy.
Hello.
บ่นอะไร
Is Thunder?
บ่นอะไร มึง
I know you. Fucking shit.
บ่นอะไรมึง
Oh, what the hell?
บ่นเหี้ยอะไรมึง
What nice unusual, mate.
<laughs>
Wasn't me, I swear.
โอ้ยเด็กตุ๊ด
Wasn't me, I swear.
บ่นอะไรบ่น อะไร
I swear to God.
บ่นอะไร
Headshot, what the heck?
เจ้านี่มันสงครามชัดๆสงคราม sniper ชัดๆพระเจ้าเถอะครับ
Oh my god!
Oh God
Hey,
อืมผมเห็นศัตรูทางนาฬิกากำลังวิ่งมาด้วยความมั่นใจอือหือไม่อยู่
<laughs>
หัวเราะ
Oh my god.
พ่อมึงเลย
Girl.
ดูการหัวเราะพี่แกครับ <laughs> อะไร
Headshot me, B. Thank you.
Headshot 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 เหรอโอ้เก่งเก่งเก่งช็อตได้
Hey, wait, okay.
It's me.
Headshot!
อ้า
Oh my god.
เฮ้อ
Sorry, uh, I thought you were an enemy, and I thought, uh,
เฮ้ย เดี๋ยวผมจะเล่น
everyone
ต้นโอ้โห
game.
โอ้โหเอาใหม่อะแก้มือใหม่แก้มือใหม่
Thanks.
Thanks
Bang, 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 bang. Hey, I forgot to tell you guys.
อุ้ย หัวแตก
I just told to get crazy in the bus. So come on, everybody, let's get crazy.
ไฟกันอยู่ไฟกันอยู่ ไหนนะ
The teacher, this teacher said to us that
มึงไม่ใช่กู
crazy tonight, you know,
ไอ้ตายเลยเว้ย
<laughs> in the bus. Okay.
อืมนะขอโทษที่พูดคำหยาบนะมันสไตล์นะ ว้าโอเคนะก็นะสำหรับการเล่นก็มันกันเพียงเท่านี้นะโอเคก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้ากับคลิปนี้ก็
What the heck?
การเพียงเท่านี้นะครับ
I was good at
บ๊ายบาย
You suck at
ก่อนลาก่อนลาก่อนลาสวัสดี <laughs> โอ้โหโอเคครับบายบาย